สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่องน้องอันนา and พี่นารานะคะ วันนี้พี่นาก็จะมารีวิวลูกอมยักษ์ LOL นะคะ มีหลายรสเลย มีกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นส้ม กลิ่นบลูเบอรี่กับกลิ่นแอปเปิ้ลนะคะ เป็น Super Bubble Ball เนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ นี่ค่ะ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
อึ๊บ แกะไม่ออกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่แกะแล้วนะคะคุณทูน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตัด
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าตัดให้นะคะ
ตัดให้นะ
เดี๋ยวเรามากินกันนะคะเดี๋ยว
แกตัดให้
กินกันว่ามันเป็นสีอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
น้องดีใจใหญ่เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้น่ารักจัง
ได้ใกล้จะได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดชิมกันเลยค่ะอึ๊บอึ๊บนี่เลยค่ะ
โอเค มาช่วยกันช่วยกัน
มาเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มีหลายลูกเลยค่ะ นี่รสส้มค่ะแล้วนี่
นี่สตรอเบอรี่
แอปเปิ้ลค่ะ แล้วนี่ก็บลูเบอร์รี่ นี่ก็สตรอเบอรี่นะคะ มีกี่ลูกเดี๋ยวเรามานับกันนะคะ 1 2 3 4 5แล้วก็6 7 8 9 9 ลูกค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ
นี่รสบลูเบอรี่ค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยว
นี่รสสตรอเบอรี่
ให้น้องเลือกก่อนนะคะอันนั้นอยากกินรสไหน
อยากกินรสส้ม
รสส้ม เดี๋ยวหนูกินรสแอปเปิ้ลนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
หนู รสส้มค่ะ หนูชอบรสส้ม
มา
เดี๋ยวได้ไหม
แกะค่ะ อันนี้เป็นวิ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ คล้ายๆกลิ่นแอปเปิ้ลนะคะ
คล้ายๆกินส้มค่ะ
ยังไม่แกะเลยค่ะ บอกว่าอ่ะ วินี่ของหนูค่ะรสแอปเปิ้ล
เนี่ยค่ะส้ม เนี่ยค่ะรสส้ม
เดี๋ยวให้ป๊าป๊าแกะให้นะคะ
ได้ไหม
มันแกะยากมากเลยมา ต้องกินรสนี้นะคะ เดี๋ยวที่เหลือ เดี๋ยวเอาไปแบ่งเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ
แกะยากมากเลย
ใช่ค่ะ มันแกะยากมากค่ะนี่ของน้องนะคะ
เนี่ยค่ะ
มา
รสส้มค่ะ
นี่ค่ะ นี่รสแอปเปิ้ลนะคะ
น่ากินเลย
โอ้โอ้
อร่อยค่ะ
โอ้โอ้โอ้
อร่อยมากเลยค่ะ ลองชิมไหมคะ เดี๋ยวเก็บใส่นะคะ
แม่
มาแล้ว
ว้าวส้ม ส้ม กัด
ค่ะ
น้องนาส้มมาแล้วค่ะ มาชิมดูดิ ลองชิมหลายๆรสดิบอกผู้ชมแล้วจะมีรสบ้าง
มีรส แอปเปิ้ลค่ะแล้วรสส้มแล้วก็รสบลูเบอร์รี่แล้วก็รสสตรอเบอรี่ค่ะ
ชิมอะไรเพิ่มไหม
เดี๋ยวเรามาชิมรสต่อไปกันนะคะ
โอเค
วางก่อนเร็วค่ะ อยากชิมรสไหนคะเดี๋ยวหนูเอารสบลูเบอร์รี่นะคะแล้วน้องเอารสไหนคะสตรอเบอรี่นะโอเคอะใส่ในนี้เลยใส่นี้ใส่นี้ใช่
หนูเอาสตรอเบอรี่
เนาะเนาะ พอรู้
โอเคอุ้ย
โอ้ ยโอ้ย
โอ้เสียงดังเลยค่ะ
เอาสตรอเบอรี่ค่ะ
มา นี่ค่ะรส
รสสตรอเบอรี่ค่ะ
บลูเบอร์รี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ค่ะ
ปลาแกะให้ไหมปลาแกะให้ไหม
อันนี้ รสบลู
เอานาปลาแกะให้ไหม
เบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวของน้องให้ป๊าป๊าแกะให้นะคะ
ปลาช่วยแกะไหม ปลาช่วยแกะให้ไหม
หนูชอบรสสตรอ
ว้าวนี่อะไรเนี่ยครับเนี่ย
ว้าวสตรอเบอรี่
มาชิมนี้ดูดิรสชาติเป็นไง
มันจะหวานหวาน
รสชาติเป็นไงบ้างคะบอกเพื่อนๆเร็ว
มันจะหวานหวานเปรี้ยว
เดี๋ยวหนูลองกินรสส้มนะคะ
ค่ะ
อร่อยค่ะ นี่รสบลูเบอร์รี่ค่ะ
มันมีรสชาติหวานๆค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เหลือ6 อันนะคะ ที่เหลือเอาไปแบ่งเพื่อนๆนะคะ
มันจะหวานหวานเปรี้ยวๆค่ะ อร่อย
กินต่อหน้าเพื่อนๆเลยค่ะ
เห็นไหม
ดูนี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
โอ้โหไปเคี่ยวเป็นยักษ์เลยนะ ทำยักษ์แล้วเคี่ยวเป็นยักษ์เลย โอ้โห
หนูชอบกินสองอันนี้ค่ะ มันอร่อยมาก มีรสส้ม
สลับรสส้มเลยรสส้มรสชาติเป็นยังไง
หวานอมเปรี้ยวแล้วก็เป็นกลิ่นส้มค่ะ
อร่อยค่ะ
หนูว่าหนูชอบสองอันนี้ค่ะ น้องกินต่อหน้าเพื่อนๆเลยค่ะ
โอเคเล็กขยับมาหน่อยโอเค
ลองชิมไหม
ไม่เปียก
กินของหวานแล้วอย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ
นี่ค่ะก็อย่าลืมแปรงฟันด้วยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ไปกินสตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
อื้อหืออร่อยกันใหญ่เลย
หนูชอบกินสุกอันนี้
โอ้สองอันเลยเหรอ อื้อหือ
กินสีส้มบ้างเสียนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อันนาลองกินสีส้มสิอร่อย ดูนะคะ
อร่อยมากค่ะ อร่อย
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอันนาบ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย สวัสดีค่ะ